มาหน้าหน่อไม้นี่เยอะ
งานเดี่ยวเหรอเพิ่นน่ะ
ถามมานี่เอาลำมากระท่อนเหมือนนั้นนัก
แกงหน่อไม้น่ะแป้งเป็นจังไดลูกแปลกๆบ่ แกงหน่อยแปลกๆบ่
บ่ฮู้เด้อว่าคุณจะเฮ็ดบ่ทันชิมใหม่
เรานั่นน่ะกินเรากินแต่เฮ็ดบ่ได้กินหน่อไม้
อ๋อน้ำมันก็ปกติ
น้องเลย
ของท่านจน
ตอนนั้นมันตายไปโดนรถชน
ตัวนี้นอนด้วยวิทย์นี่
ที่มันนอนที่เราชอบไปนอนกับเราอะ
สวนเออ ขาตั้ง ไปไหนกันเล็กไปพอหน้าปลาปลา ไปลูกไปมาแล้วไอ้ไอ้ยังเสื้อ เอาคนน้อยขึ้นเลยคนน้อยขึ้นเลย
ไม่ใช้หนังเหยียบหรอกมีแต่คนหนังเดียว
พ่อดิ ไปเร็ว
เพิ่นสิเลี้ยวใส่วะ
กำลังจะไปสวนกันเด้อเนี่ยเด้อ
เอาฮอดดูจังซี่ครับ
สิไปใส่กัน บรรยากาศดีมาก
เอาดิครับจอด
หนาวมาเนี่ยหนาวมาเนี่ย ถึงแล้วเหรอ
บ่
เอ้า มาหาพี่ไอ้นะจ๊ะ
ประเทศไทยบรรยากาศดีมากเลย อืม โอ้สวนลำไย
แห้งอยู่อ่ะ โอ้ เขียวกำลังใบกำลังเขียวเลย
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะทำสวนลำไยกันเนาะ โอ้ยเกือบเกือบ เกือบเป็นลงทาง
อ๋อ
อ่า
เอาของเพิ่นอยู่ติดเขาเลยนี่ว่า
เออ เนี่ยอยู่ เขา อันนี้
เอาแก่ได้แล้ว
เดี๋ยวอันนั้นก่อนเขาอันนั้น ถ่ายนะจ๊ะ
แบบติดเขาเลยแหม
เออ บรรยากาศมันดี
เอาคือบ่แล่น
พักพักแม่สักหน่อย
โอ้โหอันนี้ว่า
อะไรอย่าง
น่า
สตรอเบอรี่
น่าจะแม่นมั้งน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
หรือว่าน่ะคือกระโจมมันน่ะ
เออเออ
แม่นแน่เนาะ
บ่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง
สตรอเบอรี่อยู่เหนือออกข่าว
ทำไมอ่ะ
โอ้ของเขาเก็บสิน้องเขาต้องเก็บบ่จ่ายเงินกินเลย
อ๋อ อืม
ไปฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่ เหลือใกล้บ่นี่
ไกลหรือยัง พ่อไปตัดกล้วย
นะย่า
อืม
หนูเด็ดดอกไม้ก่อน
ถ้ามันเป็นแบบแบบเนี้ยไม่เอา เนี่ยเป็นแบบเนี้ยไม่เอา
แบบได้ปะ
มันฝ่อไปแล้ว
อ๋อ
นั้นน่ะได้ นิ่มไหม นิ่ม นิ่ม
มันฟอหมดแล้วนี่
เออ
เอาแบบนิ่มหรือไม่นิ่ม
อันนี้เขาเอิ้นบางนาวหยังไป
มะนาวไร้เม็ด แต่มันมีเม็ดเยอะร้อยเม็ดมันเป็นร้อยเม็ดแล้ว
เอาอย่างวะ งงเลย
มันกลายพันธุ์แล้วมันเป็น มะนาวร้อยเม็ด
ตอนแรกเป็นบักนาวไหลเม็ดตอนนี้เป็นบักนาวลอยเม็ด
เม็ดแมน เออ
อู้โดกแห้ง
เมื่อก่อนเป็น
ไป
เก็บเอาหน่วยใหญ่ๆอ่ะหน่วยเล็กๆของ
อู้ ดกแห้ง
เก็บบ่ถึงเลย มันก็เก็บบ่ถึงมันเข้าบ่ถึง
นี่เป็นมะนาวหรือมันเป็นส้มกันแน่วะ
กินมันเหมือนสมนะแม่ มะนาวมะนาว เอาหน่วยเหลืองๆอ่ะแม่หน่วยสมๆไม่ต้องเอาดอก
เอาแม่เด็ดดู เดี๋ยวสิไทย
เออมันเล็กเลย
นี่ขับรถเครื่องเหรอ
อืม
มีสระด้วย
อือแม่สันเก็บเอาเก็บเอาเลย
เก็บเอาเลย
ได้ฮะ ขออนุญาตไปเก็บบักนาวก่อน
เออ
เดี๋ยว ฮึ ใช่อย่างไล่ชาน่ะปะ กันซ่าเนี่ยวะ บักนาวหน่อยใหญ่มาก
โอ้ยนกบ่อึดบ่อยากนกหนู นกกดหลายแห่งเนี่ยมันอยู่ในเขาด้วย
เสียงเสียงมันห้องบ่พ่อ
ก็มันแล่นแซวสาย
เนี่ยสองแถวนี่สองหมื่นนะ
อืม
ถ้าถึงนู่นนะต้นยูคาน่ะ ซื้อสองหมื่นนะ
สองหมื่นบาท โอ้ย
สองหมื่นข้างแถวยาว
ดูแถวแถวเขานี่สิมันดูมัน
ทั้งหมดนี่น่ะ ยาวไปน่ะนะ
ใช่ถึงต้น
ต้นยูคา
แล้วก็ไปถึงนู่นเลย
ต้นสัก
สูงสูง
สุอ่าฮะ
ได้พี่พี่ยังว่าได้พี่พี่
มันนานแล้วนะ
เออน่าจะจำได้พี่พี่นั่นแหละ
โอ้
แหลมๆขาวๆข้างบนน่ะ ใช่ไหมพ่อ ไอ้บนเขาฝั่งนู้นใช่วัดไหมไอ้ขาว
ปลูกกัญชา
ๆนั่นว่าแล้ว
อืมพระธาตุ แม่เป็นอย่างน่ะ ตัดกล้วย กล้วยอีหยัง
มองลงมาดึงลงมา
พอคนเดียว
มันแก่หรอบ่
เดี๋ยวแล้วถ้าไม่แก่มันเป็นแบบนี้
อ๋อ
อันนี้เราแก่ยัง
แก่แล้วมันดำ
ตัดยากนะแป้งเตะมันตกลงมาได้อยู่บ่
อุ้ยแห้งหลายไปหน่อยมันบ่ทันแก่ดีเด้อันนี้
เอาอยู่บ่เดี๋ยว เดี๋ยวสิซับมันลงมา
โอ้ตัดต้นเลยนี่
เออ
เฮ้ยเขาก็ตัดต้นกล้วยเขาตัดกล้วย
เอง
เออ
อู้น่ะเสียดายต้นมัน
ต้นเดียวมันก็เกิดแค่อันเดียวมันไม่ได้เกิดอีกเด้
เอาเหรอ
เออ
เออตายแล้วสิ
ขึ้นมาทั้งทาง
อืม ก็ตัด
ใช้จ่ายยังไงครับ
ถ้าไม่
โอ้งามอยู่นะ
ทำนี่ เอาซ่อนนะ
อืมเอาพี่ไปตัด ได้แล้วอีกหนึ่งเครือ เดี๋ยว โอเค
น้ำไปตักเอาในสระ ออกบ่ได้ ถ้าออกนี่วิธีเดียวได้เลย
สวนลำไยของพี่อ้าย
ต้นนี้นี่ส่งไปไอ้เขาเรียกว่าไต้หวัน ต้นนี้ นะครับ มีบ่นะแป้งสระ
สะ มีปลาบ่
ฮะ
มีปลาบ่
ลงงมเมืองดีล่ะ
ว้า สะสิให้เธอลงก่อน
สาได้อยู่เอ้ย
ไอ้
ได้อยู่สา
ในบ้านสวน หลังน้อยๆ
เข้านี่เดี๋ยวพ่อไปตักน้ำให้
มีทำแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
ไปไปขี่รถไฟไป
มักซิดาเนาที่หมด
ฝรั่ง
ฝรั่ง
อืมเอาไปต้มใส่มักนัดแล้วหน่วยนอนมัน
ยังกินว่าทันได้ ดูดู อู้ เพียเพีย ไป เบิ้งอีหยังนั่น
มะขาม
ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หน่วยมัน
มันดึงบ่ออก
มันสูงอ่ะ
เอามา
ใส่หน่วยมัน อ๋อหน่วยใหญ่อยู่เด้อนี่
นี่เอ้ยเอ้ย นี่เป็นฟูเป็นฟูเลย
อุ้ย
กี่โมงกัน
อุ้ยพวกไง
ไม่รู้
บุยบุย
ไประวังนะ
เนี่ยบ่เห็น
อุ้ยนั่นน่ะเป็นพวงอยู่นั่นน่ะมองไม่เห็นหรอ
เรามาเอาถึงบ่ล่ะ
มันปีนได้ไหมนิดนึง
พ่อมึงระวังกิ่งหักเลย
เดี๋ยวมันยังจะไปดองให้กินเอาสิ
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อเพราะมันเสียเวลาเยอะ
โอ้ย
ถามทำไม
ใส่
โอ้ยยังไง
หมดยัง
แก้วมังกร
ถึงถึงนี่แล้วก็ขึ้นนู่นเหรอ
แกพักซี่นะเป็นพวงพวง
ก็เกือกไปเลยสิคะ <laughs>
ยางเมื่อเขาถึงยางอยู่
ไปขึ้นรถแมปไป กลับบ้าน อ๋อ
มองเข้าหลงกัน
อ๋อ
ถ่ายมาด้านนี้
อืมบรรยากาศดีมาก โอ้ย
ไอ้ลำใจเป็นแบบ
อืม สวนลำไย
โคตรสั้นเลย
โอ้ บรรยากาศอย่างได้เลย